สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
HORO Score นะครับ EP ที่ 2 แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เราก็
รายการที่กูรูจริงๆเขาไม่ทำกัน
<laughs> ชิบหาย ที่คราวที่แล้วเราก็ทายไป
เข้าหมด
เอาหมดเข้าตัว
อ๋อคือตรงหมดเลย
เข้าตัว
ผิดหมดเลยครับ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตั้งใจอยู่แล้วว่าให้ทุกคนเนี่ย สวน
ครับ
แล้วถ้าสวนเราเนี่ยจะได้ ใช่ไหมล่ะ
ได้ไหมไม่รู้
เราดูคลิปนี้เราดูคลิปนี้ต่อไป
คราวที่แล้วไม่เอาจริงไงคราวที่แล้วยังไม่ได้ทำสมาธิ
วันนี้เอาจริงแล้ววันนี้ผมตั้งใจมากเลย
เราตั้งใจให้มันถูก
Wow.
ถูกครับ
วันนี้มีวลันมาด้วย
สวัสดีครับเดี๋ยวเวลา
วลันนี่เป็นแฟน เลสเตอร์ซิตี้
แมนยู
แมนยู
ทำไมไม่ใส่เสื้อแมนยูอ่ะ
คัดอันนี้คัด
ไม่กล้าออกตัวมาเข้าเรื่องดีกว่า
มาครับ
วันนี้นะครับเรามีทั้งหมด เป็น matchday ที่ 24 วันเสาร์ที่ 10 กับวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับ
ใช่ครับ
ช่วงตรุษจีนพอดีสีแดงน่าจะเข้า
แน่นอน
อืม
โอเคคู่แรกครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเอเวอร์ตัน เวลาประเทศไทย 1 ทุ่มครึ่งนะครับเตะที่ บ้าน mancity นะครับเอติฮัดสเตเดียม เราวิเคราะห์กันก่อนว่าลันครับ
ครับ
เป็นไง mancity
mancity ก็
เขากลับ
เอาจริงๆ
มาแล้ว
เขากลับมาแล้ว กลับมาทั้งตัวเจ็บกลับมาทั้งฟอร์ม
โห5 นัดหลังสุดนี่คือชนะรวดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเบอร์ลี่สเปอร์นิวคาสเซิล ลูตัน ยิงนัดละ3 ลูก 5 ลูก ส่วนเอเวอร์ตันนั้น ชนะเกมเดียวแพ้
เกมเดียว
1 เกมแล้วก็เสมอ 3 เกม เป็นยังไง คิดว่าเอเวอร์ตันจะรอดพ้นไหม
ผมว่าเกมเนี้ยคือถ้าเกิดเล่นในบ้านเอเวอร์ตันอ่ะ ผมว่ายังมีสิทธิ์แบ่งแต้มนะ แต่นี่ไปเล่นเอติฮัดไงผมว่าไส้แตก
ใช่แต่
เพราะว่าช่วงโปรที่แบบว่านักเตะมารวมใจกันช่วงโดนตัด10 แต้มอ่ะมันผ่านไปแล้วแล้วแบบตอนเนี้ยกำลังแผ่ว
ตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้
18
18
ก็สุ่มเสี่ยงนะจะตกชั้นนะ
ใช่ผมคือส่วนตัวผมมองว่า โมเมนตัมที่มันรวมใจกันสู้เพื่อลบ10 แต้มอ่ะ มันหมดไปแล้ว
หมดแล้วด้วย
ใช่แล้วก็ หลังจากเนี้ย ก็จะคือเป็นฟอร์มที่แท้จริงแล้ว
จริง
ของจริงของเอเวอร์ตันแล้วส่วน mancity ก็ ผมคิดว่ามันคงไม่เนี่ยไอ้นัดที่เหลือของฤดูกาลอ่ะ มันคงไม่สะดุดแล้วแหละ
เฮ้ย สะดุดไปก็ได้
มันคงไม่สะดุดแล้วแหละ
เดี๋ยวมันจะไปโดนแมนยูไง
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนแมนยูไง
ให้พูดอีกที
เฮ้ย ก็คือถ้าเกิดมองตามฟอร์มนี่คือไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
ไส้แตก
ไส้แตกโดนกี่เม็ด
2 ลูก 3ลูกมี
โดนกี่เม็ดแค่นั้นเอง
อันนี้คือ
ผมขอฟันธงว่า เอเวอร์ตันแพ้ 3-0
3-0 ทีนี้เราไปทางโหราศาสตร์แล้วบ้าง
มาดูฝั่งตัวเลขบ้างครับอันนี้ผมค่อยๆนั่งคิดมานี่นั่งเทียนมาเลยนะครับ
นั่ง
คือแมนซีเนี่ยเป๊ปเนี่ยมาเป็นเลขหนึ่งแข็งๆอยู่แล้วคือเป็นผู้นำเด่นเลยเลขประจำตัวของเป๊ปคือหนึ่งแน่นอนคราวนี้ทางเอเวอร์ตันในชอนไดเป็นเลข7เลข7นี่ก็คือเป็นแบบ
เลขประจำตัว
กังวลคิดเครียดหน่อยกดดันหน่อยช่วงนี้
ไม่เครียดก็แย่แล้ว
มันก็จะยับ มันก็จะยับอยู่นะ
ไม่เครียดก็แย่แล้ว
คราวนี้พอชนวันชนเวลาเนี่ยเวลาก็จะเป็นเที่ยงครึ่งเป็นเวลาของอังกฤษเนี่ย
เที่ยงครึ่งเที่ยงคืน
ชนวันปุ๊บของเป๊ปจะเป็น1ชน2ชน6อะไรก็ตามก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่พอมาดูฝั่งชอนไดเนี่ยพอเป็นเลขอย่างเงี้ยชนเลข7มันคือดาวเสาร์ใช่ไหมครับเลข6ของเวลาเตะเนี่ยมันคือดาวศุกร์ ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยมัน
เสียงเหินแล้วนะเสียงเหินแล้ว
มาแน่นอน เอเวอร์ตันยับแน่นอนผมฟันเลยเป๊ปลอยมา
ยับเหมือนกัน
3-0 ครับ
3-0 เหมือนกันด้วย
เหมือนกันเลยครับ
โอเค
เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
เพราะฉะนั้น เราฟันธงคู่นี้ไว้ทั้งสองแบบเลยนะทั้งแบบว่ากูรูทั้งแบบว่าโหราศาสตร์
นะครับ
ไม่เดี๋ยวอย่าเรียกอย่าเคลมผมไปกูรูเดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลง
อ๋อไม่ใช่ กูรู
เดี๋ยวจะได้กูไม่รู้
กูไม่รู้กูไม่รู้
ไม่ รู้
ไม่รู้ไม่รู้
3-0 ทั้งคู่เลย
3-0 ทั้งสองฝั่ง
โอเคอันนี้คู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอเวอร์ตันนะครับ
ครับ ครับ
คู่ต่อไปวันเดียวกันนะครับ 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย
ครับ
liverpool กับเบิร์นลีย์นะครับ
ครับ
อันนี้เตะกันที่แอนฟิลด์
สบายครับ
หลังจากที่ liverpool เพิ่งจะแพ้เกมที่ 2โดน
โดนมาเพิ่งจะโดนมากับเสื้อม่วง
แพ้เกมที่2ของฤดูกาลนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียม ก็
แต่จริงๆนัดนั้นก็ถ้าไม่พลาด กันเองแบบฝั่งละลูกอ่ะก็อาจจะมีแต้มนะเอาจริงๆแล้ว
เอาจริงว่าไม่มีอ่ะ
อันนี้จากใจเด็กหงส์
เอาจริงก็คือเล่นกันไม่ค่อยได้
ผมบอกแล้วเขาแล้วผมบอกแล้วว่านั้นเนี้ยมันมีดังมีข่าวดัง
ดังคือมันดังที่คล็อปไปก่อนแล้วไงจริงแล้วอ่ะ
อ๋อ
คล็อปเขาออกไปแล้วจริงๆจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นคราว ที่จังหวะมันประจวบเหมาะไงเทรนต์ก็แบบ เหมือนแบบเพิ่งจะกลับมาลงตัวจริงเกมแรก
อืม
กองกลางก็คือขาดโซโบ มันกลายเป็นว่ากาเวนแบกลงมาแล้วก็เล่นไม่ได้อาจจะเห็นแบบมีแบบ คลิปไวรัลที่คล็อปแม่งด่ากาเวนแบกลงมา passing ไม่สุดอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็ถือว่าสู้ไม่ได้แหละ arsenal เขาเล่นดีจริง
โอเคครับยอม
ไลท์นี่มัน ไลท์มันเล่นดีมาก
เขามีแซวนะแฟนปืนจะระดมทุนให้เงินเวสต์แฮมเพิ่มอ่ะ
Wow.
และไลท์ไม่เล่นดีจริงอันนี้ต้องยอม ก็โอเคผ่านไป
โอเค มาดูวันนี้ดูคู่วันนี้ก่อน
ทีนี้เบอร์ลี่ก็ฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะเสมอ2แพ้3ตอนนี้อยู่ที่19ก็ดูทรงแล้ว liverpool ก็น่าจะกลับมา แหละมั้ง
ผมมองว่าเบอร์ลี่อ่ะสำหรับผมนะ จะเป็นหนึ่งในสามทีมตกชั้น
ก็ไม่น่ารอดเพราะว่า
ไม่น่ารอด
ดูแล้วมัน
คือเหมือนผมได้มีโอกาสดูเบอร์ลี่ตอนอยู่แชมเปี้ยนชิพทั้งสองนัดคือตอนนั้นอ่ะมันเล่นเป็นเป๊ปเลยอ่ะ
อ่า อ่า
มันเล่นแบบ passing บอลสอนบอลทีมในแชมเปี้ยนชิพอ่ะ
ก็โค้ชเขาก็เป็น
แต่
ศิษย์เป๊ปอ่าฮะ
พอขึ้นมา กลายเป็นเล่นบอล direct
เออ
เพราะเหมือนกับว่าพรรษาในการเล่นบอล passing คุณภาพนักเตะมันยังไม่แก่กล้าพอทำให้ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วทีเนี้ย ผมมองว่า liverpool อ่ะจะกลับมาได้แต่ จะมีเสียประตู
อืมคิดว่าเท่าไหร่
คิดว่า ผมคิดว่านะเฉือนเฉือน2-1
2-1 3-1น่ะสกอร์แบบ ยอดฮิต
ไหลให้ไหลไป 3-1
3-1 อะไรอย่างนี้
ให้ไหลไป3-1
อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโหราศาสตร์ครับจันวินครับว่าไง
ฝั่งนี้นะครับคอปผมเคยบอกแต่คลิปก่อนว่าคอปเนี่ยเป็นสายพลิกแพลงเป็นสายที่มีแผน
แพงมากครับโลละกี่บาท
วกวน ไปต่อครับทีนี้สายวกวน
แล้วผักชีแพงได้ไหมครับยังพอแล้ว
พอคอปอย่างเงี้ยพลิกแพลงมาเลข9ของเขาคือเลขพลิกแพลง
อ่า
มาชนกับวันกับเวลาเนี่ยมันจะเป็นเลขที่ค่อนข้างจะลงสวยหมดเลย ครับก็คือทางสายเนี้ยดูสบายแล้วแต่ถ้าเกิดมาดูของฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยก็คือแวนซองคอมพานีเนี่ยเป็นเลข2เลข2นี่ถือว่าเป็นแบบลื่นไหลนุ่มนิ่ม มันจะไม่ได้ดุดันมาก
อืม
แต่ด้วยเลขที่มาชนวันชนเวลาอะไรก็ตามเนี่ยมันลงปุ๊บมันถือว่าพอใช้ได้ถือว่ามีประตูผมมองเห็นว่าเบอร์ลี่มีประตูเหมือนกันแต่ว่าลิเวอร์จะชนะไปผมฟันว่า 4-2 ครับ
4-2
ยังพอได้ครับ
อันนี้แอบเหน็บทีมไหนหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย
นี่ไม่เหน็บนานแล้ว
4-2นี่สกอร์สูงได้เลยนะเล่นสกอร์สูงนะ
เฮ้ย
เออ
ผมฟันว่า 4-2
โอเค 3-1 2-1หรือ4-2นะวันนี้ก็คือมาทาง liverpool หมด
มาทางลิเวอร์ชนะครับ
โอเคครับผ่านไป คราวนี้เราไปดูทีมนี้มากคราวที่แล้ว
ต่อไป
EP ที่แล้วไม่ได้คุยเรื่องสเปอร์
สเปอร์กับไบรตันครับ
เวลาเดียวกันกับ liverpool ครับเตะกันที่ Tottenham Hotspur Stadium ที่ลอนดอนนะครับเวลาเดียวกันสเปอร์5เกมหลังสุด ชนะ2เสมอ2แพ้1
กลางๆ
แต่แพ้ mancity ไง
อืม
ก็ช่วยไม่ได้เฮ้ยไบรตันก็ดีชนะ3เสมอ1แพ้1เกมที่แพ้ลูตัน
แต่ลูตันแพ้เละด้วย
ก็จริงๆสูสีคู่นี้สูสีมากนะ ไบรตันนี่
อืม
ปีหน้าโค้ชจะมาอยู่ liverpool หรือเปล่านะ
เฮ้ยเขาจะเอาคุณชายกันไม่ใช่เหรอ
ก็เอาคุณชายแหละเอาโซ่แต่ว่าดูทรงแล้วไงวรันว่าไงครับ
ผมว่า
ผมเห็นด้วย
ยัง
<laughs> ว่า
ผมว่าเดซบี้บอลเขาบอลระบบไบรตันบอลระบบต่อให้แบบมีช่วงฟอร์มตกมันจะกลับมาเร็ว แล้วผมรู้สึกว่านัดเนี้ย ตอนเนี้ยไบรตัน ไม่เป็นรองสเปอร์
อ่ะมาสู้มาสู้ใช่ไหมครับ
มาแล้วสู้ได้แล้วทีเนี้ยต้องเช็คว่า
เออตีมันกลับมายังนะ
ซอนน่ะ ตีได้ลงหรือเปล่า
เพิ่งจะแพ้ไปนะ
แต่แบบคือผมว่ายังไงถ้า ขาดความฟิตอะเข็นลง
เออ
กลับมาแล้วยังไงก็เข็นลงเพราะแบบเป็น ace ของทีมเนาะแต่ว่าด้วยแนวรับอะผมไม่ค่อยไว้ใจแนวรับสเปอร์เพราะแบบทำให้เห็นหลายทีแล้วว่าแบบ ยิงได้เยอะแต่ก็เสียเยอะ
จริงสเปอร์ตอนนี้นอกจากซอนนี่เขามีตัวเทพนะริชาริซอนนะ
ริชาริซอนใช
ยิงดีนะช่วงนี้นะ
่ ในไก่กุ๊กกุ๊ก
<laughs>
ผมขอมองว่าคู่นี้จะเสมอกัน 2-2 ครับ
ยิงยับเหมือนกัน 2-2เป็นไงครับจันวินครับ
อืม อ่ะของผมคู่นี้เซอร์ไพรส์มากครับ คือถ้าเกิดเอาโค้ชสเปอร์กับโค้ชไบรตันมาชนกันนี่คือเลขเดียวกันเลย คราวนี้พอเอาชนวันชนอะไรก็ตามมันก็จะมีค่าเท่ากันหมดอันนี้ออกเสมอสูงมาก ผมก็เลยไปจับ คนที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมคือริชาร์ดิซอนมา ก็ได้เลข5ขึ้นมาเอามาชนก็ยังมีค่าเท่าเดิมใช่ไหมครับคราวนี้เราเลยไปดูทางฝั่งของไบรตันบ้างคือพาสคาลโกรส
อืม ปาสกาลคอสโอเค
พาสคาลโกรส เกิดเป็นเลขเดียวกันอีกคราวนี้เลยกลายเป็นว่า โอกาสเสมอสูงอีก ก็ยังไม่พอเลยไปหากัปตันมาอีกว่า กัปตันของฝั่งไบรตันนี่คือลุยส์ดัง
อืม
ได้เลข7ก็ถือว่ากดดันเครียดเหมือนกันนะครับเพราะลุยส์ดังนี่เป็นกองหลังเป็นตัวแบกเหมือนกัน
อืม
คราวนี้เลยมามองฝั่งซอนบ้างว่าถ้าเกิดซอนได้ลงเนี่ยซอนกลับเป็นเลขที่ดีอยู่เลขเดียว กลายเป็นว่าซอนไปรวมกับเลขเก่าที่พูดมา ซอนจะทำให้สเปอร์ชนะถ้าซอนได้ลง
อืม
ผมเลยฟันว่า ถ้าเกิดเข็นซอนลงได้สเปอร์มีชนะ 2-0 ครับ
2-0 เลย
แต่ถ้าเกิดไม่ลงเสมอเลย
อืม
อาจจะมี 1-1 2-2 ก็เสมอหมด
โอเค
อ่า
ก็คือขึ้นอยู่กับตอนลงไม่ลง
ใช่อันนี้คือตัวเปลี่ยนเป็นซอนคนเดียวเลยที่ทำให้เปลี่ยนเกมได้
โอเค อันนี้เป็นคู่สเปอร์นะครับ ยาวไปถึงวันอาทิตย์ต่อนะครับ
ครับ
คู่ 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยเวสต์แฮมกับ arsenal นะครับอันนี้เตะกันที่ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมนะครับ ฟอร์มล่าสุดโอ้เวสต์แฮมฟอร์มดี
ผมดีมากเลยโดนไป 3 เม็ด
เสมอ 3แพ้2แน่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 
<laughs>
แน่แน่เดวิดมอยนะครับเสมอ3แพ้2 arsenal ก็ฟอร์มดีนะก็ชนะ3แพ้2
อืม
เป็นไงครับวรันครับ
ผมมองว่า คือจากที่เราเป็นแฟนแมนยูได้ดูสเปอร์ได้ดูเวสต์แฮมเกมล่าสุดเนี่ย แบ็คมีปัญหา
อืม
แบ็คสองฝั่งมีปัญหาคือจากที่ไปดูวิเคราะห์มาลูกที่เสียคือมาจากแบ็คเลย
อืม
ใช่แล้วก็เกมรับมีปัญหาแล้วทีเนี้ยด้วยฟอร์มด้วยสภาพจิตใจอ่ะ เพิ่งโดนมาผมคิดว่ามอยอาจจะพอใจกับ1 แต้ม ถึงแม้เลยทำให้รู้สึกว่า ถึงแม้จะเล่นในบ้านแต่จะเล่นรัดกุม
เปิดบ้านรับ
ทำให้ เปิดบ้านรับใช่อาจจะทำให้ arsenal อ่ะเจอความลำบากแต่ด้วยคุณภาพผมว่าเฉือนได้ arsenal บุกมาชนะ 2-1
อืม
คือเดี๋ยวก่อนนะ นี่ดู head to head ล่าสุดนะ เอาเฉพาะ premiereleague 5 เกมหลังสุด arsenal ชนะ3เวสต์แฮมชนะ2แต่2เกมหลังสุดเวสต์แฮมชนะทั้ง2เกมเลย จริงๆแล้วเนี่ย เวสต์แฮมก็น่าจะกลับมาอยู่นะ มันต้องกลับมาบ้างแหละ
แต่ผมยังเชื่อในความแบบ moment ของการแย่งแชมป์อ่ะผมเชื่อว่า arsenal มีภาษีดีกว่า
กดดันตัวเองหรือเปล่าไงเรามากลับมาสู้เลย
เราเด็กหงส์อ่ะเราก็พูดได้
ฟันเท่าไหร่นะมาเท่าไหร่นะ
arsenal ชนะ 2-1 ครับ
2-1
อ่า
ว่าไงจันวินครับ
โอเคฝั่งผมบ้างนะครับคราวนี้ฝั่งเวสต์แฮมมอยเนี่ยก็ถือว่า มาสู้เหมือนกันต้องการแต้มเหมือนกันดูจากเลขเนี่ยก็มาสู้อย่างเดียวเลยแต่คราวนี้ ฝั่งต้าอาร์เตต้าก็เหมือนจะสู้ได้เหมือนกับว่าถ้ามาอย่างนี้ตรงๆเลยว่าเฉือน นอนเฉือนชนะได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ 1-2 หรือว่า 1-3 ได้อาจจะมีเลยไหลหน่อย
2 อ่ะ 2-1 3-1 โอเคอันนี้เวสต์แฮมกับ arsenal นะครับ ไปเลยไปไวๆคู่สุดท้ายครับ แอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์
ทีมโปรด
ที่วิลล่าพาร์ค
แล้วพอ
5 เกมหลังสุดครับวิลล่าชนะ2เสมอ2แพ้1แมนยูชนะ4เสมอ1
อื
Wow.
ฟอร์มดีเว้ย
ม
แต่อยู่อันดับ6นะ
อ่า
อืม
<laughs> เป็นไงครับนั่นแหละครับ head to head ก็ดีนะเนี่ย head to head แมนยูชนะหมดเลยอ่ะ
ผมมองว่าแอสตันวิลล่าปีเนี้ยมาดีแล้วคือถ้าใครจำกันได้นัดที่ พลิกล็อกแพ้แมนยูอ่ะ คือผมว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุฟุตบอลแต่ผมรู้สึกว่าจากนัดนั้นน่ะ ที่ได้ดูแล้วมีความรู้สึกว่าทรงบอลของแอสตันวิลล่าดีกว่าระบบบอลดีกว่า
อ่าฮะ
แล้ววันนัดนี้มาเยือนด้วยผมในฐานะเด็กผีขอพันเลยว่าแมนยูโดน 2-1
โดน 2-1 ขึ้นอยู่กับแอนโทนีลงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าฮอยลุนยังไง
อ๋อ ไม่เกี่ยวหรอก
<laughs> แล้วตอนห
<laughs> เกี่ยวที่หัวเราลงข้างสนามอ่ะ
ลังก็คือแอนโทนีก็คือ100 ล้านข้างสนามแล้วนะ
ใช่ตอนนี้มานั่งแมนยูนี่เลี่ยมทองแล้วอ่ะแต่ละตัว
โอ้ยังโหดเลยตอนนี้ กลายเป็นว่า กานาโชเขาเล่นดี
กานาโชมาใช่
กานาโชเขาเล่นดีฮอยลุนเล่นดี เออแต่ก็ยังคิดว่าจะแพ้เหรอ
ผมคิดว่าด้วยศักยภาพด้วยระบบ เราก็เล่นในบ้านอูไนเอเมรี่ดีกว่า
อืม
ครับผม
โอเค อ่ะจันวินว่าไงฮะ
คราวนี้ผมดูจากฝั่งของไดเมลี่นะครับเป็นเลข5ซึ่งเป็นเลขของเจ้าวางแผนเลยมีแผนเยอะ
อืม
พอมาชนกับวันชนกับเวลาที่เตะเนี่ยมันก็จะได้เหมือนกับว่าเตรียมแผนมาดี คราวนี้พอแมนยูมาเทนฮากเป็นเลข3ชนกับวันปุ๊บไม่เห็นอะไรเลยว่าจะมาสู้ได้ มันเลยกลายว่ามองว่าบ้านแอสตันด้วยนี่อาจจะ แอสตันชนะเลย 2-0 นิ่มๆเลย
2-0โอเค ห้าคู่นะวันนี้นะ
5 คู่ครับ
ห้าคู่อ่ะเดี๋ยวเราสรุปอีกทีนะครับผม
ครับ
คู่แรก mancity เอเวอร์ตันวลัน
3-0
3-0
ไส้แตก
จัดวิน
ผม 3-0 เป๊ปลอยมา
3-0 เหมือนกัน คู่ที่สอง liverpool เบอร์ลี่วลัน
ลิเวอร์พูลเบอร์ลี่กูทายเท่าไหร่วะ
<laughs>
3-1
ปลาทองคอนจนท่านไส้ 3-1 ไหลไป 3-1
3-1 วิน
ผม 4-2 ครับ
4-2
มีแวนซองมียิงได้ฝั่งเบอร์ลี่มียิงได้
คู่ที่สามสเปอร์กับไบรตันวลัน
เสมอ 2-2
2-2
ของผมถ้าซอนลงชนะ 2-0 ถ้าซอนไม่ลงเสมอ
โอเค คู่ที่สี่ครับเวสต์แฮม
4 เวสต์แฮม
arsenal วลัน
arsenal ชนะ 2-1
ใช่ของผมก็นอนเฉือน
วิน
2-1 เหมือนกัน
2-1 เหมือนกัน Aston Villa แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวลัน
ถล่มยับ 2-1
ใครถล่ม
แอสตันวิลล่า
โอเค
วิลล่าชนะ 2-1 จานวิน
ผมฟันว่าแอสตันชนะ 2-0 ครับแมนยูทำอะไรไม่ได้แน่นอน
2-0 โอเคครับอันนี้
อันนี้
matchday ที่ 24
บอกไว้ก่อนว่า ถ้าผิด ไม่ต้องมาลงพวกกู พวกกูเอาหนุก
ก็ matchday ที่24นะครับก็5คู่นี้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลังจากผ่านคืนวันที่11ไปแล้วจะมี EP ที่
ๆ
<laughs>
3 หรือเปล่า
ที่สามหรือไม่
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ
โอเค
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่ดูนะครับก็ติดตามกด Subscribe ช่องกันได้นะครับ
แล้วก็ที่เห็นโต๊ะว่างๆนี้นะครับ
ทำไม
เรารอสปอนเซอร์ไง
รอสปอนเซอร์
เรารอสปอนเซอร์ไง
M150 ได้ไหม
ได้
สปอนเซอร์ก็ได้อะไรก็ได้
ยี่ห้อไหนก็ได้
นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่า มันเป็นประโยชน์ จะมีคนดูก็ติดต่อกันเข้ามาได้ แล้วก็เดี๋ยวติดตามดู EP หน้าว่า เป็นยังไงบ้าง และเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าพวกเรา3คน บ๊ายบายลากันไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ